เสื้อตัวหนึ่งราคา 375 บาท ถ้าซื้อ 2 ตัวลดราคาให้ 10% ซื้อเสื้อ 2 ตัวจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เขาถามอะไรคะข้อนี้ เขาถามว่าจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ จากที่โจทย์ให้มานะคะ โจทย์บอกว่า เสื้อตัวหนึ่งเนี่ยราคา 375 บาท ถ้าซื้อ 2 ตัวเนี่ยลดให้ 10% เลยนะ ในกรณีที่ซื้อ 2 ตัวนะ แล้วทีเนี้ยเขาดันซื้อ 2 ตัวจริงๆด้วยนะคะ นั่นแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเขาจะได้ส่วนลด 10% เลยนะคะ พอเราจะมาหาเงินที่เราต้องจ่ายทั้งหมดเนี่ย แปลว่าอะไรคะ ทั้งหมดก็แปลว่า ต้องหาราคาของเสื้อทั้ง2ตัวนี้ ถ้าซื้อเสื้อ2ตัวเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่คะ 750 บาทนะคะ แต่เราต้องจ่าย 750 บาทไหม ไม่นะคะ เพราะเขาบอกว่าถ้าซื้อ2ตัวเนี่ย ลดให้ 10% นะคะ แต่โจทย์เนี่ยถามว่าต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท นั่นแปลว่าเราจะไม่เอาเปอร์เซ็นต์ลดมาคิดนะคะ เราจะเอาเปอร์เซ็นต์ขายมาคิด เราจะได้รู้ว่าเราต้องจ่ายเขาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ลด 10% คือขายกี่เปอร์เซ็นต์คะ ลด 10% ก็แปลว่า ขายเนี่ย 90% นะคะ นั่นแปลว่าเราต้องจ่ายเขาแค่กี่เปอร์เซ็นต์คะ ต้องจ่ายเขาแค่ 90% ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า ราคาที่เราต้องจ่ายเนี่ยแค่ 90% เราจะตอบว่าจ่าย 90% ได้ไหมคะ ไม่ได้ เขาไม่ได้ถามว่าต้องจ่ายเงินกี่เปอร์เซ็นต์ เขาถามว่าจ่ายเงินกี่บาท นั่นแปลว่าเราต้องนำราคาจ่ายหรือราคาที่เขาขายให้เรา 90% เนี่ยมาคิดเป็นจำนวนเงินก่อน ราคาขายคือเท่าไหร่คะ ราคาขายคือ 675 นั่นหมายความว่าเราต้องจ่ายเขาแค่กี่บาทคะ จ่ายแค่ 675 บาทนะคะ ไม่ต้องจ่ายเต็ม 750 นะคะ